สวัสดีครับ สวัสดียาม กันนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้นะครับผม วันนี้พามาชมครับสวนนะครับผมนี่ครับ ปลูกผลไม้นะครับ คือ ต้นทับทิมทองนะครับผมนี่ครับผลนะครับ ผลลูกทับทิมทองครับผม แล้วก็ นี่ครับ ปลูกไอ้ใบเงินใบทองนะครับผม ก่อนต้นน้อยหนึ่งครับผมที่ ที่ดูมาครับเนี่ยนี่สูงริ้วแล้วครับ ทับทิมทองก็ออก ผลหลายลูกครับ ยังเคยเด็ดไปกินแล้วครับ เด็ดไปกินแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปชม ผลไม้ต่อนะครับผมเนาะ แล้วก็มังกรนะครับผมนี่ครับ ปลูกไว้ครับลูกไม่โตนะครับผม นาข้างๆก็เขียวชอุ่มนะครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วครับ ส่วนนี้ก็มะกอนะครับผมนี่ครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับนี่ครับ ก็พริก นี่ครับ มะกอพริกนะครับผมแล้วก็ นั่นก็บวบครับบวบนะครับเนาะทำร้านเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับบวบครับผม นี่ครับก็ปลูกกันหลาย พอได้กินอยู่ครับ พอได้กิน กล้วยหอม อันนี้กล้วยหอมนะครับ พี่น้อง กล้วยหอม กำลังออกปีนะครับ นะครับ ปีกำลังออกครับ นี่ต้นมะม่วงนะครับผม มะม่วงที่ปลูกไว้ครับ สามปีครับ ต้นนี้ กอกระสูงริ้วเลย นะครับ นี่ครับบวบนะครับ กำลังกำลังไอชี้ยอดแล้วครับชี้ยอดขึ้นนะครับเลื้อยขึ้นนะครับผม ยอดกำลังเลื้อยขึ้น สุกคาต้นเลยนะครับนี่ครับดกมากนะครับต้นนี้ครับ มะกอต้นนี้ครับดู แต่เพี้ยลงนะครับเนี่ยตามธรรมชาตินะครับของบ้านเรานะครับพี่น้องนี่ครับ ต้องมีเพี้ยบ้างนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ต้องมีเพี้ยลงบ้างเกาะตาม ยอดผัก ยอดมะละกอ เริ่มหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เดี๋ยวไปดูกล้วยที่ห่อไว้นะครับเนาะ กล้วยไม่ได้แยกหน่อเลยนะครับนะครับ นี่ครับทึบเลยครับ ไม่ได้ขุดแยกหน่อนะครับผมเนี่ย นั้นกล้วยที่ว่า ผมปลูกเองครับที่ว่าลงคลิปนะครับเนาะที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ยครับต้น กกชี้ปลายครับกกไอ้กกชี้ลงดินครับ แล้วปลายขึ้นบนนะครับปลายชี้ฟ้านะครับนี่ครับ เพื่อที่จะกกต้นเตี้ยต้นเตี้ยลูกดกครับเนาะต้นเตี้ยลูกดกเดี๋ยวรอดูกันครับหลายเดือนแล้วครับเนี่ย ดินไม่ค่อยงามด้วยครับเนี่ยครับ นะ ดินไม่ค่อยงามด้วยนะครับผม เครือใหญ่ลูกดกนะครับเนี่ยลองดูครับ แล้วก็นี่ครับ กล้วยหอมนะห่อไว้นะครับพี่น้องผิวสวยดีมากครับ ถ้าไม่ห่อมดก็มาทำรังนะครับผมเอ้ยมดเอ้ยไม่ใช่มดนะครับผม นกครับนกมาทำรังอาศัยอยู่ครับนี่ครับ ต้นนี้ก็สองเครือมันห่อไว้นี่ครับ ห่อไว้นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูต่อ เครือหนึ่งก็หวีหนึ่งก็ประมาณสิบห้าลูกได้ครับสิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ยครับ เคยนับดูนะครับผมก็ถือว่าดกนะครับผมถือว่าดก นี่ก็เป็นต้นส้มโอนะครับ เนี่ยส้มโอไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ บ้านแม่นะครับบ้านแม่ น้องสาวเขาปลูกไว้นะครับ ส้มโอนะครับผมนี่ครับ ก็ต้นกล้วย แล้วก็พริกนะครับพริก แล้วก็น้องเขยเขาปลูกทุเรียนไว้ครับนี่ครับ ทุเรียนมะละกอพริกนี่ครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะครับผมตามธรรมชาติบ้านเรานะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูต่อกันครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมะ เป็นมะม่วงนะครับผมมะม่วง รู้สึกว่าจะเป็นมะม่วง มะม่วงพันธุ์อะไรเนาะลืมแล้ว อ๋อเขียวขมิ้นเอ้ยขมิ้นนะครับอะไรขมิ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้นกะกระเพรานะผมปลูกไว้กินทำตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่ครับผลผลิตนะครับเนาะ ปลูกไว้กินครับผม มะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโหครับนี่ครับ นี่ครับผลออกสีชมพูสวยงามครับผม แล้วก็ น้อยนานะออกลูกแล้วครับเนาะออกผลแล้วครับนี่ครับ ออกผลแล้วครับปลูกไว้รอบบ้านนะครับผม หรือภาคอีสานเอิ้นบักเฉียบนะครับเนาะ ได้กินนะครับได้พอได้อยู่ได้กินนะครับผม